ปึ๊บปึ๊บ EP 4เมื่อฉันไปเที่ยวบ้านเพื่อนถึงแล้ว ถึงแล้วนี่เค้กฉันถึงแล้วนะ ก็ยืนไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีที่นอนให้นะเธอขยับไปแล้วไม่ต้องมาพูดเลย ขยับไปจะมีที่นอนอยู่เนี่ย เธอก็หกฉัน อ่ะ ก็ได้มานอนด้วยกัน เธอตัวใหญ่ขนาดนั้นแล้วฉันจะนอนที่ไหน ก็นอนทับเธอไง ปุ๊บ โอเค ฉันขอนอนพักก่อนนะ นอนพักก่อนนะฉันเหนื่อยมากเลยตอนนี้อ่ะ แล้วจะเล่นอะไรอ่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ ว่าจะเล่นอะไร นั้นฉันขอไปบ้านคิตตี้ก่อนนะไปกันนะบ๊ายบาย ปึ๊บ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  เห็นเท้าไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บบ้านเองปึ๊บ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 ขอบคุณนะพี่ที่มาส่งไม่เป็นไรนะไปกันนะบ๊ายบายไปกันค่ะ นี่ครับคิตตี้อ้าวว่าไงกุ๊กไก่มาอีกแล้วเหรอไหนจะกลับแล้วแกฉันจะนอนแล้วฉันว่างงาน ฉันจะมาขอดูโทรศัพท์เธอน่ะ เธอไม่มีโทรศัพท์เหรอใช่เงินในบัญชีฉัน เงินฉันมันไม่เหลือแล้ว โอเคได้ ว้าวมีเกมด้วยเหรอขอเล่นหน่อยได้ไหม โอเคได้เลยกิบสปิโต้กับนี่ตัวสีเธอสวยนะเนี่ยฉันขอซื้ออะไรสักเพิ่มไงไม่ได้ก็ได้ไม่ซื้อเพิ่มก็ได้ ซื้อเพิ่มก็ปึ๊บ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  ไหนอะเธอซื้อเหรอไม่ นี่เธอซื้อไอเทมมาทำไมเงินฉันจะหมดเงินฉันเนี่ยยิ่งเหลือ 1,000 อยู่เนี่ยเห็นไหม เงินฉันเหลือ99 บาทเลยเนี่ยเธอเติมให้ฉันเลยนะ ฉันขอโทษฉันแค่ซื้อไป 1,000ฉันนะ ฉันขอโทษ นี่ไม่ต้องมาเล่นด้วยกันเลยถ้าจะเล่นน่ะเธอต้องเติมเงินให้ฉัน ฉันไปเติมเงินให้เธอก็ได้ ฮึ งอนแล้ว ปุ๊บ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 